เชิญพบกับลูกๆของ Emma Frost ที่เกิดจากร่างโคลนนิ่งของเธอได้ในช่องของ thetonhero กับชื่อว่า Stepford Cuckoos แฝดสามนะจ๊ะ ฮัลโหล สวัสดีครับท่านผู้ชมและสมาชิกของ thetonhero Channel เย้ กลับมาอีกหนึ่งวันนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับ week นี้เนี่ยพี่ต้นต้องเรียนให้ทราบเลยว่าเรามีกิจกรรมหรือเปล่าไม่มีว่าแล้วพี่ต้นพูดทำไมเรามีในส่วนของการทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับ X-Men อีกแล้วช่วงนี้เองเป็นกระแสมากๆที่คนกลับมาฮิตในเรื่องของ comic นะครับผมเพราะฉะนั้นเอง thetonhero ก็จะพามาพบกับยุคที่เรียกได้ว่าเป็นยุค เก้าสิบ และเป็นยุคทองของ X-Men เลยจริงๆกับ thetonhero Channel What's up guy Cool man สำหรับสัปดาห์นี้นะครับเรามีตัวละครอะไรบ้างนะครับก็จะมีด้วยกันก็คือ สาม คลิปนะครับเป็นคลิปของ Stepford Cuckoos นะครับผมและก็ Sabretooth แล้วก็ตามด้วย Barb Mojo นะครับผมคราวนี้เองคลิปวันนี้เองนะครับต้องเรียนให้ทราบว่าหลายๆคนก็ทักมาถามพี่ต้นว่าทำไมพี่ต้นชอบรีวิวตัวผู้หญิงเยอะจังเลยนะครับเพราะว่าต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้ก่อนว่าในการ์ตูนของ X-Men เองเนี่ยเราผู้หญิงที่เป็น mutant จะค่อนข้างเยอะมากสองเลยคือตัวละคร comic ที่เป็นพวกคล้ายๆว่าเป็น female คือเป็นผู้หญิงเองเนี่ยพี่ต้นเองชอบในส่วนของการรีวิวเพราะว่าด้วยรูปลักษณ์แล้วก็ด้วยรูปพรรณสันฐานมันดูสวยนะครับอีกอย่างหนึ่งพี่ต้นคิดว่าในกลุ่มของพวกเราเองเนี่ยก็มีบางคนรักในความเป็น comic นะครับผมเพราะฉะนั้นเห็นคลิปดีๆแบบนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมพี่ต้นจะขออนุญาตหมุนหลังกล่องตัวนี้ให้ดูนิดนึงนะครับเดี๋ยวให้พี่เบสซูมลงมานะครับเป็นประวัตินะครับของตัว Stepford Cuckoos นะครับคือตัวนี้เองพี่ต้นต้องเรียนให้ทราบว่าเขากำเนิดเกิดมาจากการโคลนนิ่งนะครับในช่วงระหว่างอีเวนต์การต่อสู้ของ Emma Frost ท่านผู้ชมแล้วถูกด็อกเตอร์จอห์นซับมิสนะครับเป็นคนนำเอาไข่ของเขาเรียกว่าไข่ของตัว Emma Frost เนี่ยมาโคลนนิ่งในโครงการ Weapon Plus ซึ่งออกมาจริงๆเนี่ยเขาจะมีตัวละครที่เป็นแฝดเนี่ยประมาณห้าตัวพี่ต้นจำชื่อไม่ได้สักตัวเลยนะแต่จำได้ตัวหนึ่งคือชื่อคล้ายๆเขาเรียกว่าชื่อคล้ายๆอุปกรณ์สำหรับการป้องกันของผู้หญิงอะถ้าจะมีคือโซฟีเออโซฟีมีชื่อตัวหนึ่งชื่อโซฟีนะครับแล้วก็ในสามตัวนี้เองเนี่ยเขาถูกส่งมานะเหมือนเป็นเหมือนกับเป็นตัวร้ายอะคือให้มาสอดแนมท่านผู้ชมมาสอดแนมนะตัว Cerebro robot ก็คือตัวห้องที่เป็น Cerebro ของเซเวียว่าเขาใช้พลังจิตแบบไหนแล้วก็ทำอะไรบ้างแต่หลังแต่ถ้าพี่ต้นจำไม่ผิดมันจะมีอีเวนต์อยู่อีเวนต์หนึ่งก็คือช่วงที่เป็นเอ่อเข้าไปอยู่ในช่วงของยูโทเปียอะไรสักอย่างเนี่ยพี่ต้นจำอีเวนต์นี้ไม่ได้นะจากห้าคนเนี่ยก็เลยเหลือตัวละครแค่ประมาณสามตัวท่านผู้ชมและตัวละครสามตัวนี้แต่ละตัวนะคือบอกได้เลยว่าเจ๋งมากๆว่าจะเป็นอัลมาเองหรือฟรีเขาเรียกว่าโฟเบียเองหรือต่างๆเนี่ยพี่ต้นจำชื่อได้ไม่หมดนะใครจำชื่อสามตัวนี้ได้ลองบอกพี่ต้นหน่อยคือถ้าเป็นตัวอัลมาเนี่ยคือจะเป็นผมสีดำก็คือตัวนี้เลยเป็นผมสีดำแบบนี้ นี่ครับนะครับผมแต่ถ้าเป็นตัวที่ชื่อโฟเบียอ่านว่าโฟเบียหรือเปล่าไม่รู้นะจะเป็นผมสีแดงส่วนผมสีเหลืองเนี่ยพี่ต้นจำชื่อไม่ได้นะว่าชื่ออะไรใครที่เป็นสาวก X-Men นะครับลองคอมเมนต์บอกพี่ต้นหน่อยและที่สำคัญเลยใครที่ต้องการตามหาของ X-Men แบบนี้นะปัจจุบันนี้กรุ๊ปดีๆของเรามีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นกรุ๊ปซื้อขาย Marvel Figure เองหรือว่าพี่ๆที่ขายกำลังขาย Marvel เองไม่ว่าจะเป็นพี่บุ๊กเองที่ให้คำแนะนำดีๆมากมายไม่ว่าจะเป็นคุณ Rapper Snow ที่กำลังมีของขายมากมายหรือว่าจะเป็นพี่พงษ์นฤทธิ์หรือพี่โอนะครับที่ก็มีของที่เป็น comic เยอะแยะมากมายเลยหรือแม้กระทั่งร้านค้า dealer ใหญ่ๆอย่างร้านคุณเดชเองร้านพี่โอเล่หรือร้านพี่แบงค์อะไรอย่างนี้นะครับลองไปตามหาได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเป็นตัวนี้พี่ต้นแนะนำตอนนี้ราคากำลังดีต้องเป็นเซ็นทรัลลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคราวนี้สามตัวนี้นะครับมาแบบคล้ายๆดานี่มูนสไตล์อีกแล้วนะครับพี่ต้นขออนุญาตอย่างนี้ก่อนละกันเนาะให้ดูก่อนด้านข้างกล่องจะเป็นแบบนี้นี่ แบบนี้เลยเห็นไหมครับจริงๆถ้ามันมีห้าตัวก็จะครบทีมเลยแล้วก็ด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบภาพเหมือนการ์ตูนแบบนี้นะครับตัวละครตัวนี้พี่ต้นนะครับบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ทำออกมาเป็นแบบ material sexual material sexual คืออะไรเป็น material ที่ให้รูปร่างรูปทรงเป็นผู้หญิงอย่างสมบูรณ์ใครที่สนใจเอาหัวน้องเชอปางมาใส่นะพี่ต้นแนะนำต้องเป็น body ตัวนี้เลยนะครับสีก็ค่อนข้างเหมือนเลยนะครับก็ลองไปหาน้องหัวน้องเชอปางได้เดี๋ยวคราวนี้พี่ต้นเองจะไปแกะนะครับเอาลูกๆของ Emma Frost ออกมาเรียงกันตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูและเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันว่าในเซตนี้เขาแถมอะไรกันบ้างตามกันมาเลยครับผม นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่คือ Emma Frost เปรียบดุจดั่งแม่ๆของเราทั้งสามตัวนี้และที่พี่ต้นกำลังหยิบมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วก็กำลังเปิดเผยตัวละครตัวนี้อยู่คือตัวละครที่เป็นเหมือนลูกของ Emma Frost จริงๆต้องมีห้าตัวนะแต่ตอนหลังเนี่ยพี่ต้นจำอีเวนต์ของเขาไม่ได้พี่ต้นเรียนให้ทราบนะเกิดใครจำได้ลองเล่าให้พี่ต้นฟังหน่อยนะครับผมในอีเวนต์เนี่ยจะเหลือสามตัวนะครับซึ่งเข้ามาอยู่ในโรงเรียนของชาวเซเบียนะครับเหมือนเป็นคนสอดแนมเนี่ยแหละแล้วก็มีเกิดความรักเกิดอะไรต่างๆแล้วก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มของยูโทเปียแล้วก็กลายเป็นว่าแต่ละคนก็มีชื่อที่แตกต่างกันไปแล้วก็เปลี่ยนสีผมไปนะครับผมคราวนี้เองสิ่งที่เขาให้มามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวพี่ต้นจะชี้ให้ดูก่อนนะครับอันดับแรกเลยเขาให้พลังอันนี้มาครับคล้ายๆเป็นพลังเวทแบบนี้นะครับไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่าเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นเหมือนพลังที่เวลาเขาใช้ในการโทรจิตต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนต่อมาก็คือจะเป็นแบบนี้มีหัวให้สามแบบนะครับหัวผู้หญิงสีแดงหัวผู้หญิงสีเหลือง นะครับไม่ทราบว่าพี่เบ๋เห็นปะเนาะแล้วก็หัวผู้หญิงสีขาวนะครับก็จะเป็นไอมาโฟเบียแล้วก็ตัวสีเหลืองในพี่ต้นจำไม่ได้จริงๆนะแต่ประเด็นคือหัวเหลืองกับหัวชมพูเนี่ยคือแทบจะเหมือนกันเลยท่านผู้ชมแทบจะเหมือนกันมากๆต่างกันที่ปลอยผมนะครับผมส่วนที่พี่ต้นหยิบมาเพิ่มก็คือตัวนี้ครับเป็นเซเลโบนะครับเป็นหมวกของชาวเซเวียนะครับ ก็คิดว่าในตัวละครตัวนี้มันจะมีตัวหนึ่งที่ใส่ Cerebro ได้นะครับก็คือจริงๆมันใส่ได้เกือบทุกตัวแหละแต่คราวนี้ด้วยความที่ว่าหัวมันใหญ่หัวมันเล็กอะพี่ต้นคิดว่าอาร์มาน่าจะใส่ได้คือตัวนี้นะครับน่าจะใส่ได้นะครับที่เป็นหัว Cerebro นะครับผมคราวนี้ตัว body shape ของเขาเนี่ยสิ่งที่มันน่าแปลกใจก็คืออะไรรู้ไหมครับท่านผู้ชมตัว body shape ของเขาคือตัว body shape เป็นผู้หญิงนะครับเป็นคล้ายๆผู้หญิงใส่ชุดกระโปรงแบบนี้นะครับเป็นชุดเหมือนนักเรียนเลยนะครับเป็นกระโปรงเขียวนะครับแล้วก็เป็นชุดสูทแบบผู้หญิงนะครับผมเดี๋ยวพี่ต้นจะรีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างแต่คราวนี้เองเนี่ยตัวนี้มีหลายคนบอกว่าซื้อไปเพื่อเอาไปใส่แบบเขาเรียกว่าหัว custom นะครับหัว custom ของงาน บี เอ็น เค สี่สิบแปด นะครับที่มีคนไทยทำอยู่นะครับคราวนี้พี่ต้นคิดว่ามันน่าจะได้ด้วย body นะครับแต่สีเองเนี่ยบางตัวละครน่าจะได้อย่างเช่นเชอปางอาจจะได้นะครับต้องลองไปดูอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้เองเดี๋ยวพี่ต้นจะลองรีวิวแต่ละตัวให้ดูกันเลยนะครับเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะพี่ต้นจะประกอบเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวให้พี่เบ๋ปรับมุมกล้องนิดนึงก่อนนะครับเริ่มจากตัวกลางก่อนเลยก็คือผมเหลืองนะครับผมก็ใส่หัวลงไปนะครับแล้วก็ใส่พลังเวทลงไปนะครับคือตอนนี้พี่ต้นเคยจับทางนะครับการรีวิวของเล่นของพี่ต้นนะครับมันก็จะมีเขาเรียกว่าพี่ต้นลองไปดูเนาะบางครั้งที่พี่ต้นรีวิว figure ที่เป็นผู้หญิงเองเนี่ยเอ่อท่านผู้ชมจะเข้ามาชมในคลิปเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับพี่ต้นคิดว่าด้วยการที่ว่าเป็นสายที่เป็นของเล่นออกแบบเป็นผู้หญิงนิดๆนะครับแต่พี่ต้นคิดว่าบางคนเนี่ยก็เข้ามาชมด้วยความที่เป็นใจรักเลยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสายของเล่นทั้งหมดเลยนะถ้าเกิดเรารักจริงชอบจริงเลยนะอย่าเพิ่งไปมองเลยว่าเป็นผู้หญิงแล้วแบบตัวละครจะไม่โดดไม่ไม่โดดเด่นนะพี่ต้นว่า อย่าง Black Widow อ่ะเป็นตัวละครผู้หญิงที่แบบเจ๋งมากๆเลยตอนพี่ต้นรีวิว Black Widow เยอะๆก็ไม่ค่อยมีใครดู Black Widow นะก็เลยงงๆว่าเป็นเพราะอะไรพี่ต้นก็ก็พยายามหาคำตอบอยู่นะครับนี่ก็จะเป็นตัวแรกประมาณนี้นะครับส่วนหัวเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้พี่ต้นยังใส่ไม่ได้เนาะแล้วก็ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวสีดำผมสีดำแบบนี้เลยเอามานะครับผม นี่ใส่เข้าไปนะครับอึ๊บ โอเคถือว่าใช้ได้นะดีกว่าตัว Daniel Moonstar นิดๆเพราะว่าอย่างตัวที่เป็น Daniel Moonstar ถ้าใส่หัวเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นตรงคอเนี่ยมันจะเห็นชัดเนาะคราวนี้พี่ต้นก็จะใส่ตัวพลังเวทนิดๆนะครับคราวนี้เนี่ยในตัวสามตัวนี้ท่านผู้ชมที่พี่ต้นเคยอ่านมาแล้วก็พี่ต้นเคยทราบใน comic พลังเขานี่แทบเท่าแบบเกือบจะเท่าเท่าเอ่อเอมมาฟอร์สนะแต่ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นคือมี telepathy ได้คือเป็น teleport แล้วก็ใช้พลังโทรจิตได้ด้วยคล้ายๆกับชาลส์เซเวียนะครับผมคือแบบคือเจ๋งมากตอนนี้พี่ต้นเองนะเอาตรงๆเลยนะพี่ต้นรอตัวละครตัวหนึ่งที่กำลังจะออกคิดว่าน่าจะเป็นปีหน้าเลยคือ Black King ใครเคยเคยดู X-Men The First Class มั่ง Black King ก็คือคนที่เล่นโดย Kevin Bacon นะครับ Kevin Bacon คือเล่นเป็น Black King คือแม่งโคตรเท่แล้ว Black King นี่พลังแม่งมหาศาลมากแต่ตอนหลังจบชีวิตด้วยการตายที่ว่าถูกพลังตัวเองอ่ะจำได้ป่ะที่แมกนิโตฆ่าเขาในในเรือจำได้ไหมก่อนที่จะแบบปัดกระสุนน่ะถ้าจำไม่ผิดเนาะปัดกระสุนแล้วไปโดนทำให้ชาลเซเวียพิการนะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายคือตัวผมแดงนะครับโฟเบียนะถ้าพี่ต้นจำไม่ผิดเนาะแต่ละตัวเนี่ยเขาทำมาได้สวยมากนะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะอธิบายให้ดูว่าเพราะอะไรถึงทำได้สวยเดี๋ยวเราจะเริ่มจากจุดขยับนะอาจจะรีวิวตัวเดียวนะท่านผู้ชมนะครับตัวเดียวเพื่อเห็นจุดขยับเพราะว่าตัวอื่นคล้ายๆกันนะครับโอเคพี่ต้นขอใส่ตรงนี้ก่อนนี่แบบนี้เห็นไหมครับ แล้วใส่เข้าไปอย่างนี้ พี่ต้นชอบงานแบบนี้มาก พวกที่เป็น accessory part ถ้าเกิดใครสนใจตามหา accessory part พวกหัว พวกหมวก พวกอุปกรณ์ พวกมีดนะ พี่ต้นแนะนำคุณปอยนะครับ คุณปอยนะครับ ถ้าพี่ต้นจะไม่ผิดนะครับ แล้วก็มีคนหนึ่งคือคุณนันพัฒน์นะ นันพัฒน์ก็มีขายพวกอาวุธ accessory นะครับ ลองไปดูได้นะครับ ก็หาได้ไม่ยากเข้าไปในกลุ่มซื้อขาย Marvel Figure เดี๋ยวพี่ต้นจะแชร์ลิงก์ให้ในในคอนเทนต์ที่เป็นใต้ชื่อแล้วกันนะครับ ทุกคนจะได้ลองไปตามหาเน่เรียบร้อยครับสามตัวเน่เห็นไหมครับ Stepford Cuckoos เน่แล้วก็ Emma Frost เน่เฮ้ย Emma Frost คือยืนยากมากนะผู้ชมดูดูดิขาย Emma Frost พี่ต้นเป๋ไปแล้วอะนะครับพี่ต้นเองก็พยายามที่จะหาตัวที่เป็น stand ให้ Emma Frost นะครับผมโอเคก็จะเป็นประมาณนี้คราวนี้นะครับพอเราเห็นแบบนี้นะมันเหมือนกับเขาใช้พลังอย่างเงี้ยตอนแรกพี่ต้นจำได้ว่าถ้ามันมีอยู่เรื่องหนึ่งเอ่อชื่อเรื่องอะไรนะ ที่เป็น X-Men แบบท้ายแถวอะเป็นซีรีส์ชื่อเรื่องอะไรนะ ไม่ใช่ Cloak and Dagger ชื่อเรื่อง The Gifted น้องๆและท่านผู้ชมลองไปตามหาดูได้เพราะว่าใน The Gifted ถ้าพี่ต้นจำไม่ผิดจะมีตัวสามตัวนี้ที่เป็น Stepford Cuckoos ที่เล่นโดยคนแบบเอเชียพี่ต้นจำได้แล้วน่ารักมากคนนั้นนะครับลองไปดูได้ใน The Gifted ที่เป็นซีรีส์นะคราวนี้เองพี่ต้นจะขออนุญาตรีวิวนะครับหนึ่งตัวแล้วก็จะมารีวิวหัวแต่ละตัวนะครับผมนะครับเราเลยเลือกดูรีวิวตัวนี้ละกันตัวเหลืองนะครับผมนะครับเริ่มจากตัวหัวก่อนเลยหัวหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับดูตรงเบ้าคอนะครับท่านผู้ชมเบ้าคอคือก้มลงได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแต่เงยเนี่ยติดนิดนึงคือติดผมตรงนี้แต่ช่วงผมตรงนี้เป็นผมนิ่มนะก็เดี๋ยวพี่ต้นจะลองฝืนดูหน่อยอ่ะได้เห็นไหม เงยขึ้นได้นิดๆนะลองฝืนนิดๆเห็นปะเงยได้นะครับโอเคคราวนี้ต่อมาเรามาดูช่วงแขนนะครับแขนยกขึ้นได้ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับผมช่วงแขนตรงนี้ท่านผู้ชมคงจะเห็นนะครับจะไม่มีรอยที่เป็นรอยของไบเซปที่เป็นข้อต่อช่วงต้นแขนกล้ามเนื้อที่เป็นกล้ามนะครับที่ทำให้หมุนได้แต่ช่วงข้อศอกเนี่ยจะเป็นลักษณะข้อศอกแบบ singular joint นะครับเป็น joint เดี่ยวก็คือแบบนี้ เป็นแบบหุบลงได้ประมาณนี้นะครับนี่เป็น L joint คือ singular joint แบบนี้นะครับส่วนช่วงข้อมือดูดึงมือข้างนี้นะครับหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาขยับขึ้นลงได้แบบเป็นพลังอย่างนี้ได้นะครับผมจริงๆเขามีมือแถมมาให้อันนึงพี่ต้นเปิดให้ดูตรงนี้นี่เป็นมือที่เป็นมือกำนะครับแต่พี่ต้นชอบอะไรที่มันเป็นรู้สึกว่ามันจัดท่าทางก็เลยเลือกเป็นมือแบแบบนี้แทนนะครับผม โอเคต่อมานะครับท่านผู้ชมเรามาดูตรงท่อนนี้ครับท่อนช่วง body ใต้ช่วงอกตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่า body ใต้ช่วงอกเนี่ยตรงที่เป็นใต้ราวนมตรงนี้นะครับจะสามารถหมุนได้อย่างนี้เลยสามร้อยหกสิบองศานะครับผมแล้วก็จะโค้งงอได้อย่างนี้นะครับนี่ประมาณนี้เห็นไหมเสื้อมันจะกระดกมาอย่างนี้ใช่ไหมท่านผู้ชมแล้วก็หงายเนี่ยอาจจะได้ไม่เยอะนะครับแต่เราจะเห็นช่วงที่เป็นช่วงอกตรงนี้ที่เวลาเราหงายตัวขึ้นเนี่ยตัวเสื้อเนี่ยมันจะพับขึ้นนะครับเห็นไหมนะครับตัวนี้ถือว่าทำมาดีเพราะว่าอะไร ในหลาย ๆ ตัวท่านผู้ชม เวลาเรากระดกลำตัวขึ้น มันจะเห็นช่วง body ช่วงอกเป็นรูๆ ตรงนั้นเองเนี่ยมันเหมือนช่วง gap tolerance บาง body figure เองเนี่ยเขาทำ shape ด้านข้างตรงนี้ท่านผู้ชมลองดูตรงนี้นะ ให้พี่เบ๋ลองซูม ถ้าตรงเนี้ยถ้าบาง body ที่เป็นผู้หญิงทำ shape ช่วงนี้มาเป็นโค้งๆแบบปลายๆลงมา เวลาเรากระดกตรงนี้ขึ้นน่ะจะเห็นรูเยอะ เพราะว่าตรงช่วงหน้าอกนี้กับตรงปลายเนื้อมันจะไม่แบบเขาเรียกว่าถ้าเรามองเนื้อเนื้อข้างนี้จะโค้ง แต่เนื้อตรงกลางจะเว้าขึ้น เพื่อที่ให้มันก้มเงยได้สะดวกนะครับ คราวนี้เองเนี่ยก็เป็นงาน Hasbro ที่พยายามดีไซน์มา ในมุมพี่ต้นนะพี่ต้นอยากให้ Hasbro ลองเปลี่ยนเปลี่ยนงานของ body ผู้หญิงอะให้มีแบบให้มี feeling แบบตรงแขนนะมีข้อต่อเพิ่มนะพี่ต้นว่าเจ๋งแล้วก็ตรงเอวด้วยนะ ปัจจุบันนี้เอวตรงนี้ก็หมุนไม่ได้นะท่านผู้ชมเห็นไหมเอวหมุนไม่ได้นะครับ หมุนได้คือช่วงบน ถ้าเรามองอย่างนี้ก็หมุนไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็ใต้กระโปรงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็น body ที่เป็นขาปกติเป็น ball joint นะครับผม วิธีการยกก็คือยกได้ประมาณ เก้าสิบ องศานะครับ ท่อนตรงนี้เห็นไหมครับ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ นะครับ ค่อนข้างดีเลยแล้วก็ไม่หลวมมาก แล้วก็ท่อนขาตรงนี้เป็น double joint นะครับ และที่พี่ต้นชอบอีกแล้ว พี่ต้นเคยบอกเสมอว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ figure Hasbro จัดทำขาหรือ articulation หรือจุดขยับ เราเรียกว่า ergonomic ตามหลักวิศวกรรมเนาะเป็นแบบนี้ดูนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้คือด้านหน้า แล้วก็หมุนอย่างนี้ได้ ท่านผู้ชมคือถ้าอะไรก็ตามที่หมุนขาแบบนี้ได้นะ พี่ต้นเรียนให้ทราบเลยว่าควรซื้อคือแม่งจัดท่ามันมากเห็นไหมถ้าทำอย่างเงี้ยแล้วก็หมุนเงี้ยโคตรเท่จัดท่ามันมากจริงพี่ต้นชอบมากๆนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ในมุมของ body figure ที่เป็นตัวผู้หญิงนะครับ แต่คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ในส่วนของ body figure ผู้หญิงคือ มันจะมีเรื่องของอันนี้ครับ ความอ่อนในส่วนของเขาเรียกว่าตัว body นะครับ บางทีขายืนยาก บางที body ตัวนี้จัดท่าลำบาก แล้วก็ตัวผู้หญิงเองเนี่ยส่วนใหญ่นะ เวลาเล่นท่า figure จะเล่นยากมากๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ส่วนตัวที่สองพี่ต้นขออนุญาตไม่รีวิวตัว body นะครับ พี่ต้นจะรีวิวในส่วนที่เป็นหัวอย่างเดียวก่อนนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นหัวสีแดงนะครับ เห็นไหม ให้ดูที่หัวนะกับการจุดขยับ ถ้าเป็นหัวสีแดงทรงผมจะแข็งมากๆนะครับ จะขยับยากมากไม่เหมือนกับตัวหัวสีเหลืองนะครับ เห็นไหมจะขยับยากมากๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับ คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเราหมุนนะครับ ถ้าเป็นหัวแบบนี้พี่ต้นคิดว่ามันเป็นหัวอ c เซสซอรี่ที่แถมมา มันมักจะฝืดนะครับท่านผู้ชม ข้างใน ball joint มันจะฝืดมากแล้วเวลาเราขยับเนี่ยมันรู้สึกว่าบอลมันจะหักตลอดเวลานะครับ ก็จะเป็นหัวสีแดงแบบนี้ และสุดท้ายหัวสีดำที่เป็นอัลมาแบบนี้นะครับนะครับ หัวก็ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็หมุนหมุนยากมากเหมือนกัน ต้องจับดีๆนะครับ พี่ต้นชอบอย่างหนึ่งคือพี่ต้นชอบ figure อะไรก็ตามที่เป็นทรงผมแบบเนี้ย เนี่ยเขาเรียกว่าบ๊อบเทนะครับเป็นทรงผมบ๊อบเทนะครับแล้วก็แบบปลายผมแฉกลงมาอย่างเงี้ยพี่ต้นแล้วก็ดูเนี่ยอย่างเงี้ยทำเหมือนเอ่อคิมดามีคิมดามีที่เล่นอีเตวอนคลาสซึอ่ะตัดผมหน้าม้าแบบนี้นะโอ้ยคือเห็นปุ๊บถ้าอะไรตัดผมหน้าม้านะโอ้ยพี่ต้นจัดหมดนะครับท่านผู้ชมนะนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับหัวก็เงยได้อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ก้มได้ปกติอย่างนี้นะครับเดี๋ยวพี่ต้นลองนะครับลองจัดท่านิดนึงนะครับบน Stage Action นะครับแล้วก็จะลองใส่หมวกตัวนี้นะครับอ่ะพูดถึงหมวกหมวกตัวนี้นะครับจะแตกต่างจากชาวเซเวียนิดนึงพี่ต้นถือแบบนี้ก่อนละกันเนี่ย นะครับเพราะอะไรรู้ป่ะท่านผู้ชมคือตรงนี้มันไม่ได้แถมตัวที่เป็นเหมือนพลังจิตที่ออกมาจากข้างหลังนะครับแต่ถ้าเป็นของชาวเซเวียจะแถมพลังจิตที่ออกมาจากข้างหลังด้วยเหมือนกับเป็นพลังแบบ force ออกมาด้านหลังนะครับตัวนี้ก็เป็นหมวกธรรมดาตอนที่ยังไม่ได้เริ่มทำงานนะครับแล้วก็คราวนี้เองตัวรูพวกนี้เองเนี่ยมันเป็นลักษณะของข้างหน้าเนี่ยคือใส่ body ใส่ตัวเดือยมาแล้วก็ติดกาวนะครับแล้วก็ด้านข้างคือก็เป็นแบบนี้เสียสวมเดือยมาเล็กๆนะครับคือตัวนี้มีชิ้นส่วนนะพี่ต้นจะชี้ดูนะคือชิ้นใหญ่หนึ่งชิ้นแล้วก็ชิ้นด้านหน้าชิ้นเล็กเนี่ยอย่างเงี้ยที่เป็นตัวสายเนี่ยอีกหนึ่งชิ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นพี่ต้นจะเลือกใส่ที่ตัวนี้นี่ ก็ไม่ได้หัวปิ้นนะครับพี่ต้นว่าให้เขาถือดีกว่านะครับเดี๋ยวพี่ต้นจัดท่าให้น้องๆและท่านผู้ชมดูและเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเมื่อเขายืนอยู่กับแม่เขาที่เป็นเอมมาฟอร์สจะสวยขนาดไหนตามกันมาเลยครับผม นี่ครับท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับพอยืนใน Action State นะครับและดูด้านบนย่า เป็นคุณแม่นะครับผมโอ้โหหิวน้ำมากเลยขอนิดนึงแล้วกันเมื่อกี้จัดท่าแล้วก็หิวน้ำมาก คือ เรารีวิวกันแบบสบายๆท่านผู้ชมคราวนี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้าสู่กระบวนการของการ ramp up นะครับ ramp up ในที่นี้มีอะไรกันบ้างพี่ต้นจะแบ่งออกเป็นสี่ category ครับท่านผู้ชม category แรกเลยคือในเรื่องของ texture detail นะครับ category ที่สองคือ articulation และหลักการเคลื่อนไหวตามหลักกายศาสตร์หรือ ergonomic วิศวกรรมนะครับผมและ category ที่สามก็คือเรื่องของ appearance นะครับและสุดท้ายคือบทสรุปภาพรวมและแหล่งซื้อขายที่เราจะสามารถหาได้ตอนนี้ครับท่านผู้ชมในเบื้องต้นเองนะครับทั้งสามตัวนี้เรียนให้ท่านผู้ชมทราบก่อนเลยว่า Emma Frost นะครับบางสาขาแทบจะไม่มีขายแล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครสนใจนะบางสาขานะที่พี่ต้นเคยเห็นนะพวกเซ็นทรัลหรือในห้างโรบินสันยังพอมีอยู่บ้างนะครับแต่ปัจจุบันพี่ต้นสืบทราบมาว่าในห้างโรบินสันเองเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโปรโมชั่นที่ไม่ได้เหมือนกันกับเซ็นทรัลนะครับถึงแม้โรบินสันเองจะเป็นเครือของเซ็นทรัลก็โปรโมชั่นจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับส่วนสามตัวนี้นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเราเข้าสู่กระบวนการกันก่อนเลยในเรื่องของ ramp up ถ้าเรามองโดยพื้นฐานสามตัวนะครับเราจะเห็นจากกล่องแบบนี้นะครับพี่ต้นให้ดูนิดนึงถืออย่างนี้ละกันเนาะ จากแบบนี้เลยเนี่ยก็จะเห็นสามตัวที่เราเห็นเหมือนกันด้านหน้าแต่ประเด็นคือตัวนี้ถ้าราคาพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า น้องๆและท่านผู้ชมลองคิดดูสิครับว่า หนึ่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทกับ body ที่อาจจะไม่ได้ไม่ได้ shape อะไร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  คือเอมม่านี่คือยืนยากมากต้องขอโทษท่านผู้ชมเลยนะ อาจจะให้แกไปพักนิดนึงก่อนละกันเนาะคือยืนยากมากจริงๆนะครับ แล้วก็เอมม่าเองเนี่ยก็เป็นขาแบบขาเปรี้ยนะครับ ก็เบื้องต้นเองท่านผู้ชมพี่ต้นพูดไปด้วยแล้วกันเนาะถ้าเรามองในมุมของ texture สาม ตัวนี้นะ ถ้าให้มาพูดถึง texture กับราคาที่ที่เขาปล่อยขายกันเนอะหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตามห้างพี่ต้นว่าอาจจะยังยังไม่ได้fulfill ขนาดนั้นเนาะหนึ่งเลยคือด้วยความที่ว่า body เองอาจจะเป็น body แบบประมาณว่าเป็นของ body shape ผู้หญิงนะครับสองก็คือ accessory ที่แถมมาให้เนี่ยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับสามก็คือตัว figure เองเนี่ยจุดขยับเองนะครับมันอาจจะยังแบบไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับแต่ที่พี่ต้นชอบในเรื่องของ texture แล้วก็ in detail ของเขาคือท่านผู้ชมลองคิดดูสิ หน้าทุกหน้านะครับใบหน้าทั้งหมดคือทำมาสวยมากๆด้วยหลักการแบบคล้ายๆกับ ทรี ดี Print นะท่านผู้ชม พี่ต้นพยายามจัดท่าเอมม่าไปนึงก่อนนะครับเนี่ยครับอ่านี่อย่างนี้ ไม่รู้จะยืนได้หรือเปล่าอ่ะนะครับ ก็ด้วยหลักการของ ทรี ดี Print นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเขาดีไซน์ออกมาด้วย drawing design ในโปรแกรมอาจจะเป็น CATIA นะครับ CATIA คือโปรแกรมของวิศวกรรม หรือจะเป็นเอ่อ Cimatron นะครับ หรือว่าเป็นโปรแกรมอื่นๆเนาะ พอดีไซน์มาเสร็จปุ๊บเขาจะเอาตัวนี้ไปกลัดนะครับ หรือไป milling ซี เอ็น ซี นะครับ ในงานที่เขาเรียก process ว่า machining พวก process machining พวกนี้คือ process ที่จะเอาเหล็กหนึ่งก้อนเนี่ย ที่จะมาทำเป็น molding เนี่ย มากัดนะครับ หรือว่ามากลึง หรือว่ามาเจียนะครับ พวก finishing polishing milling turning ซี เอ็น ซี อี ดี เอ็ม wire cut ต่างๆ ใครที่เรียนในส่วนของวิศวกรรมจะพอทราบอยู่เนาะ พอหลังจากนั้นเนี่ยพอเขามา turning อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ในหน้าโมนเนี่ยอาจจะอย่างเช่น ถ้าเป็นหัวตัวนี้นะหัวผมเหลืองเนี่ยเขาอาจจะวาง layer หนึ่ง cavity หนึ่ง cavity คือ หนึ่ง หน้าโมน อาจจะวางไว้ทั้งหมด สามสิบ หัว พอเวลาฉีดหนึ่งทีโทษทีนะครับ เวลาฉีดหนึ่งทีอาจจะได้หัวทั้งหมด สามสิบ ชิ้น แล้วเขาก็จะมาตัดครีบต่างๆ พี่ต้นจะชี้ให้ดูจุดหนึ่งนะท่านผู้ชม มันจะมีจุดหนึ่งท่านผู้ชมลองไปดูได้ในของเล่นของท่านผู้ชมนะครับที่เป็นใบหน้า ทางเข้าเรซินมักจะอยู่ด้านนี้ ด้านที่เป็นข้างหูตรงนี้ หรืออาจจะเป็นด้านหลังซึ่งมีผมปิดอยู่เพราะอะไร เพราะว่าจุดพวกนี้เองเนี่ยมันจะมี gate สมมุติว่าตัวนี้เป็นหน้าโมนถูกไหมครับ แล้วตัวนี้เป็นพวกหัวจะมี gate อย่างเงี้ย gate คือตัวนี้เป็นเหมือนทางเข้าเรซินวิ่งเข้าไปแล้วก็จะกระจายตัวออกมานะครับ เพราะฉะนั้นเองเราจึงได้หัวแบบนี้ดีๆเจ๋งๆออกมานะครับหลังๆ Hasbro พัฒนาดีมากเรื่องของ ทรี ดี Animation หรือ ทรี ดี Print ต่างๆนะครับ ส่วนต่อมาเรื่องของ articulation อย่างที่เรียนให้ทราบใน category ตอนแรกเลยก็คือจุดขยับด้านฟังก์ชันยังด้อยอยู่นะครับ ด้วยความเป็น shape ของ body ผู้หญิงท่านผู้ชม จุดแขน จุดแขน จุดอะไรต่างๆ ยังดูด้อย ถ้าได้แขนตรงนี้มานะ ตรงช่วง bicep ตรงนี้นะ พี่ต้นว่า so good และอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยที่อยากให้เพิ่มคือจุดที่เป็นเอว ไม่ใช่ body ช่วงใต้ chest ช่วงราวนมนะ เป็นช่วงเอวหรือช่วง hip เนี่ยตรงเนี้ยควรขยับได้ พี่ต้นว่าเจ๋งเลย แต่ที่ดีคือจุดนี้ครับ จุดตรงหน้าแข้งที่พี่ต้นบอกว่าถ้าได้หน้าแข้งแล้วขยับได้นะท่านผู้ชม หน้าแข้งคือบริเวณนี้เนาะได้หน้าแข้งมาแล้วขยับได้นะ จัดท่าโคตรมัน confirm เลยจริงๆนะครับ นี่คือจุดของ articulation นะครับ ถ้ามองในเชิงกายศาสตร์และการเคลื่อนไหวแบบหลักวิศวกรรมนะครับ หรือ ergonomics engineering นะครับ จะมองได้ว่าจุดขยับทุกจุดสามารถขยับได้ อยู่ใน strike zone strike zone คือยกแขนขึ้นนะครับ สุดได้ไปข้างๆได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ หมุนแขนได้นะครับ หมุนอย่างนี้ได้ นี่คือ strike zone นะครับ เพราะฉะนั้นเองถ้าสามารถจัดท่าแล้วได้รูปร่างแบบนี้ ถือว่า figure ของท่านอยู่ในคุณภาพที่ดีเลย สุดท้ายนะครับในเรื่องของ appearance appearance หรือการลงสีต้องเลือกนะครับ อย่างคอนเซปต์ของ thetonhero กล่องคม บาดนิ้วขาด สีไม่เปรอะไม่เปื้อนไม่กาว ใครจะบอกว่าโหเรื่องมาก ท่านผู้ชมพี่ต้นเรื่องมาก ไม่จริงนะท่านผู้ชมลองคิดถึงเม็ดเงิน ที่ท่านผู้ชมจ่ายไป เจ็ดร้อย หรือ หนึ่งพัน หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า หรือ ห้าพัน มันเป็น figure ที่อยู่กับตัวเรา มันเป็นวัตถุนิยมที่มีโอกาสจะอยู่ในช่วงที่เรียกว่าเป็นของ rare ได้ในอนาคต ถ้าเราลองเลือกในส่วนที่เป็นสีไม่ดี ตำหนิ เช่นจุดสีนิดนึง ท่านผู้ชมลองคิดดูสิ ถ้าเราไปลงสีเอง สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะไม่ใช่เป็นของ basic แล้วมันจะเป็นการ custom ราคาอาจจะตกไปอีก หรือถ้าเราเลือกสีไม่ดีมีตำหนินิดนึงเวลาเราขายก็ต้องบอกว่าสีมีตำหนิ ราคาก็จะถูกลงไปอีกนะครับ นี่คือประเด็นในเรื่องของวัตถุนิยมที่เวลาเอามาขาย แต่ถ้าเรื่องพูดเรื่องถึงจิตใจเนี่ยเราเลือกไปเถอะท่านผู้ชมเพราะเงินของเราอะนะครับ เพราะฉะนั้น appearance นี่เป็นส่วนประกอบสำคัญเลยในการเลือกสินค้าจริงๆนะครับ โดยภาพรวม สาม ตัวนี้นะ ถ้าพี่ต้นยกคะแนนให้ในหัวข้อแรกนะอยู่ที่ แปด คะแนนเรื่อง texture นะครับ ส่วนเรื่องของฟังก์ชันพี่ต้นให้ แปด คะแนนครับผม ส่วนสุดท้ายคือ appearance อันนี้ยอมรับจริงๆว่าลงสีที่หน้ามาเนียนมาก และด้วยพื้นฐานของคอนเซ็ปต์พี่ต้นคือเลือกกล่องคมบาดนิ้วขาดสีไม่เปรอะไม่เปื้อน ตัวนี้พี่ต้นเลยเลือกสีที่หน้ามาสวยมากๆ และยิ่งใครนะที่มีภรรยาหรือคุณแฟน เป็นคนที่ชอบแต่งหน้าช่วยเชื่อพี่ต้นครับ ให้เขาช่วยเลือก เขาจะรู้เลยว่าหน้าตัวนี้สมบูรณ์แบบหรือเปล่า เพราะว่าผู้หญิงเองเวลาเขาวางโครงหน้าใช่ป่ะก่อนแต่งหน้า เขาจะพอตตัวเองเป็นสี่กราฟอย่างนี้ แล้วก็จะดูว่าถ้าตรงกลางเทียบตาเทียบตาตรงเนี้ยถ้ามันเยื้องนิดนึงถือว่าไม่ได้คุณภาพแล้วนะครับ ตรงนี้พี่ต้นให้ เก้า คะแนน เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมจากคะแนนสกอร์ แปด แปด เก้า สาม ตัวนี้ในราคาที่พี่ต้นได้มานะ ฟังดีๆนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด บาท พี่ต้นซื้อ สาม กล่องประมาณ สองพันหนึ่งร้อย พี่ต้นใช้สิทธิ์ top up สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพี่เบ๋ใช้คะแนน The One Card อีก ห้าร้อย คะแนนนะครับ ก็คือไม่ใช่ห้าร้อยคะแนน สองพัน คะแนนแรก ห้าร้อย บาท พี่ต้นเหลือ สาม ตัวนี้แค่ประมาณ พัน ห้าประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทเอง ตกเฉลี่ยตัวละ สี่ร้อย เองนะผู้ชม ตอนนี้โปรโมชั่นนี้ยังมีถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะครับ ลองไปตามหาได้เลย หรือใครสนใจจะลองทักสอบถามพี่ๆในกลุ่มซื้อขาย Marvel Figure ได้ ไม่ว่าจะเป็นพี่โอพงษ์นรินทร์นะครับผม หรือคุณแรปเปอร์สโนนะครับ หรือสอบถามความรู้ดีๆได้จากพี่บุ๊กเอกรัตน์นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของ X-Men ได้เลย หรืออีกท่านหนึ่งถ้าพี่ต้นจำไม่ผิด เดี๋ยวพี่ต้นจะลองไปดูชื่อจริงๆก่อนพี่ต้นยังอ่านชื่อของ ท่านผู้นี้อ่านยากอยู่แต่พี่ต้นจำได้ว่าเขาให้ความรู้พี่ต้นเยอะมากๆ แล้วก็เป็นคนที่พยายามแชร์คอนเทนต์ดีๆใน Facebook ของกลุ่มเราที่เป็นภาษาอังกฤษ ถ้าพี่ต้นจำไม่ได้เขาน่าจะชื่อคุณรามนนะครับผมเขาเคยจะให้คำแนะนำพี่ต้นเกี่ยวกับเรื่องของการทำ YouTube ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจนะลองไปหาความรู้ดีๆได้ในกลุ่มนะครับผม แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ รักกันชอบกันนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง thetonhero กันด้วย ตอนนี้เราจะถึง หนึ่งแสนแล้วนะ พี่ต้นอยากให้ถึง หนึ่งแสนไวๆ อีกไม่กี่สัปดาห์พี่ต้นจะลองเอาของที่พี่ต้นเตรียมไว้ที่จะมาแจกมาทำคลิปให้น้องๆและท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผมว่าคลิปตัวนี้จะเป็นยังไง และก็ของที่แจกมีอะไรกันบ้างนะครับผมมีทั้งของที่มาจากผู้สนับสนุน มีทั้งของส่วนตัวของพี่ต้นเองด้วยนะครับผมก็ลองไปดูกันได้นะครับในคลิปเร็วๆนี้สำหรับนี้ thetonhero Channel ต้องขออนุญาตร่ำลากันไปก่อนนะครับใครที่เป็นสาวก X-Men ยกมือขึ้นใครที่เป็นสาวก X-Men ยกมือขึ้นอย่าลืมมาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็แชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับไปแล้วครับ I love you สวัสดีครับ